เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าค่าคอมมิชชั่นเราได้2 บาทนะคะ ถ้ามีคนกดเยอะๆเราก็จะได้กำไรเยอะนะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะ
ไปเอามาเพิ่มนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปมอนะคะ วันนี้ไปเป็นผู้ช่วยวิทยากรค่ะ กับน้องกิฟซี่แล้ว
ลากตัวมาค่ะ
กูไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวมาถือกล้องอยู่ ขอโทษค่ะ ตอนนี้ก็ถึงตึกคณะแล้วนะคะ
วันนี้อาจารย์เอารถส่วนตัวมานะคะ เรากำลังจะไปที่โรงแรม TK Palace and Convention นะคะ
ถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังจะไปห้องบรรยายกันนะคะ ถึงห้องบรรยายแล้วนะคะ จะบอกว่าคนคึกคืนตั้งแต่ข้างหน้าเลย จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าคนวันนี้ก็100 กว่าคนเลย
นี่เรามาบรรยายเรื่องอะไรกันคะ TikTok ค่ะ มี TikTok กับไลน์นะคะ ที่จะบรรยายในตอนนี้นะคะ นี่นะคะอยู่ที่ ต
อนนี้อาจารย์กำลังบรรยายเกี่ยวกับหัวข้อไลน์นะคะ การใช้ไลน์ยังไงให้ปลอดภัยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินอาหารเบรกกันนะคะ อาจารย์อังได้สอนการทำ CapCut ด้วยนะคะทุกคน อันนี้นะเขาทำนะเก่งมากๆเลย
ศึกษาที่เอา TikTok มาสร้างรายได้จากคลิปรีวิวแล้วก็ปักตะกร้า แล้วก็ทำช่องในชั้นเรียนอาจารย์มีการมอบหมายให้เขาทำช่อง TikTok ทำคลิปสอนวิดีโอไอทีเขามียอดวิวคลิปเท่าไหร่นะมะปางสูงสุดที่ทำ600,000แล้วสุดท้ายก็ได้ผู้ติดตามพอได้ผู้ติดตามปุ๊บมะปางปักตะกร้า ปักตะกร้า
ที่มันเขียนในโทรศัพท์ได้ค่ะอันละไม่กี่บาทค่ะแต่ว่าเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าค่าคอมมิชชั่นเราได้2 บาทนะคะ ถ้ามีคนกดเยอะๆเราก็จะได้กำไรเยอะนะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะค่ะตรงนี้นะคะจะเป็น TikTok ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เพราะว่าที่บ้านหนูอยู่อยุธยานะคะก็จะขายก๋วยเตี๋ยวเรือ ตรงนี้ก็มีเพื่อนๆไปกินกันด้วยนะคะ แล้วก็ทำเป็นคลิปสไลด์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีคนเรามากสุดก็ประมาณ 5,000 กว่าคนนะคะ เราลงคลิปในช่วงตอนเช้าค่ะ คนเขาก็เลยแบบเปิดดูใช่ตรงนี้ แล้วก็แบบว่าพูดบรรยายไปเรื่อยๆว่าร้านเรามีดียังไงอะค่ะ คนเขาก็จะมาติดตามเรามากดไลค์เราเอง แล้วบางคนนะคะเขามาจากกรุงเทพด้วยค่ะเขามาตามรีวิวที่เรารีวิวค่ะ
อันนี้ในทางคอมเราเรียกว่า digital access
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปกินอาหารกันนะคะ เราได้ใบมาแล้วนะคะ ไปห้องอาหารกันเลย ตอนนี้เราก็มานั่งในโซน VIP นะคะ นี่นะคะ ตักซูชิกันค่ะ นะคะตักมาแล้วนะคะ นี่ก็จะมีให้เลือกต่างๆวาซาบิ เอามาเพิ่มนะคะ
ไม่ได้กินคนเดียวนะ กินสองคนไม่ได้กินคนเดียว
จะบอกว่าอาหารแต่ละเมนูนะคะ เราตักเองได้เลยนะคะ ที่โรงแรมเขาเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้ว เชฟทำอาหารอร่อยเลยนะคะ โรงแรมนี้
อันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บที่ไร้เส้นนะคะ ดูไม่มีเส้นเลยเราขอหมูยอเข้ามาสองชิ้นแล้วก็ขอหมูมาสองชิ้นนะคะ แล้วก็
มันแดงนะแคบหมูค่ะ
แคบหมูใช่ ไม่มีเส้นเลยไปค่ะ
พี่พนักงานก็เอาไอติมมาให้นะคะ เสิร์ฟถึงที่
ตอนนี้คือกำลังจะกลับแล้วนะคะ เสร็จภารกิจแล้วค่ะ
เย้
เย้มาแล้วนะคะ
เย
อาจารย์มาส่งค่ะ
้ อย่างปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งเงียบนะคะ เมาตลอดทาง
ใช่ ว่าจะอัดวิดีโอแต่แบบโอ๊ยเมมเต็ม
ไม่เป็นไรค่ะ งวดหน้าเดี๋ยวเอามาใหม่นะคะ สาวน้อย
ได้ข้อคิดเยอะเลยอาจารย์
ได้เป็นวิทยากรช่วยด้วย บอกไปสิ ได้ขึ้นเวทีพูดด้วย
นี่ อาจารย์หนูจอดรถไว้ในนั้นอะ
ไหนไหน
ตรงที่เขาจอด
จริงปะ